ポン。
เฮ้ยคุณเล่นไพ่เหรอ
ก็ลองดูสิ
เฮ้ยนี่เธอกล้าท้าฉันขนาดนี้เลยเหรอนี่
か。
อะไรวะ พวกเขาทำอะไรกัน
<chuckles>
ポン。
นี่มาเลยจบไง
จบไงด้วยนะ เธอถามว่าจบไงกับมังกรขาวเหรอ
จบได้เป็นล้านเลยอะจบได้ทุกท่าเลย
ใช่ จบจบได้ทุกท่าแต่ว่าในมือยังไม่มีท่านั้นเลยคือในมือยังไม่จบอะ <chuckles>
ポン。
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันมันวิบวับวิบวับด้วยนั่นน่ะ
เออ วิบวับมาก
พอผมรอบางสิ่งบางอย่างอะมันมันก็ไม่เกิดขึ้นอะ <chuckles>
ชีวิตตอนนี้มันนรกมากเลยอะ
เนี่ยคือผมเห็นแววแล้วว่าแบบเราเล่นมืออะไรกันอยู่ตอน
ペ面白い。
ドン。
เอ้า เฮ้ย ไอ้นี่ คนไอ้ด่า นี่
<chuckles>
トン。
ไอ้พวก
ドラ。
ผมบอกแล้วไงคุณอาซุโกะ
โลกเพ ไอ้พวกโลกเพ
<chuckles> ผมบอกแล้วไง
ไอ้ไอ้ ไอ้พวกจิตใจ โอ๊ยเจ็บ ไอ้พวกจิตใจ
ผมบอกคุณแล้วว่ามันมีทรงคุณอาซุโกะคุณไม่เชื่อลางสังหรณ์ของผม
ก็หนูวันแรกไปแล้ว หนูก็คิดว่าคงไม่มีใครเล่นหรอกมั้งอ่ะ
<laughs>
ไอ้พวกโลกเพ พวกโลกคิตา คนใจใจ
คือ มันผ่านไปครึ่งเกมแล้วอะแต่ขี้ตามันแบบมันออกมาตัวเดียวผมก็ว่ามันแปลกๆแล้วด้วย <chuckles>
หรอผมว่ามันก็มันก็เป็นไปได้อ่ะ
เนี่ยคุณคุณยังเหลี่ยมไม่พอไงคุณเลย
คนเรามันต้องคนเรามันต้องเหลี่ยมกับเพศด้วยเหรอถามจริง
คุณอย่าลืมนะว่าคุณนั่งโต๊ะไหนอยู่
โอ้ คือจริงของจริงเลยอะ
โอ๊ยลืมไปเลยไอ้สองคนนี้มันกินเพศกันนี่หว่าฉันนอนรออยู่ที่โต๊ะอะไรวะโอ้หนีดีกว่า
リーチ。
จริง เกิดความเสียหายทางจิตใจคุณอาสโกะตอนเนี้ย
ประเด็นคือโดนเพ่อีกแล้วอ่ะแล้วโดนจากคุณไอด่าอีกแล้ว
ถ้าเกิดคุณไม่เคยโดนเพ่ดีแสดงว่าอยู่ผิดโตนะแต่ทำไมรอบนี้ไม่มีคนเพ่อะไม่สนุกเลยอะผมรอเพ่อยู่ของจริง
โอ้ย เอ้า เสียใจเนาะ
รอเพ่กับทิศอี
リーチ、トン、
รอเพ่แต่กินแต่กินอีทอ่ะเออ
ダブトン、ドラ。
ถ้าคุณอสุโกะเป็นคนเพ่อีกมันจะหามากเลยนะ
ワンワン。
ใช่ใช่ใช่
แย่มาก
คือผมรอสองตัวไงผมรออีทกับเพ่สองตัว <chuckles>
เฮ้ย อะไรวะ
<chuckles> คุณอาสโกะ เหี่ยวอะ <chuckles>
ฉันอยู่ที่ไหนวะพาฉันออกไปจากที่นี่ทีนี้
ตัวเหี่ยวแล้วตอนเนี้ย
ポン。
นี่
ไอ้คุณต้องอยู่ที่
ตัดหน้า
เอาแล้ว
นี่ตลอดไป
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
แย่มากเอามา
おう。お前。
เฮ้ยได้ยังไง
ก็ไม่ให้ฉันเล่น
ポン。
เฮ้ย
นี่ผมหนีก่อนเลยนี่
ペ面白い。
เอ้ารีบทำไมอะคุณอาสโกะ
รีบใครจะไปอยู่บอกแบบนี้ใครจะไปอยู่
ใครจะอยู่ก็อยู่นะ
ไม่อยู่แล้วจ้
เออผมรอสองตัวคือรออีท
ผมแบบโดนดักเพ่สองรอบอะ
จริงจริง
น่ากลัวมาก
นิสัยเสียกันมากเลย
โอ้
ไอคนที่กินหนูไม่
จริงใคร
เนาะ
ต้องพูด
ก็ไม่รู้
<laughs>
ใครก็ไม่รู้นิสัยไม่ดีอะเนาะคุณเดดะ
จริงครับจริงจริง
เออ
ต้องเป็นคุณบันบูแน่ๆเลย
ไหน
จริง